สวัสดีครับนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการใช้นะครับ Zigzag นะครับบน MT5 นะครับมาใช้สำหรับกำหนดกรอบนะครับเทรดสวิงราคานะครับทำยังไงนะฮะไปชมคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการใช้ Zigzag นะครับนะเป็นอินดี้ตัวหนึ่งบน MT5 นะครับหรือ MT5 นะครับวิธีการนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่เครื่องหมาย F นะครับนะที่แถบด้านบน กดเข้าไปเลยนะครับแล้วเพิ่มนะครับจิ้มเข้าไปที่หน้าต่างหลักนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในหมวดเทรนเนี่ยมี Zigzag เกิดขึ้นนะครับมี Zigzag Indie นะกดเข้าไป นะครับตรงนี้ นะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับนะใช้ค่าเดิมเลยเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ เราจะได้ Zigzag Zigzag เนี่ยบอกอะไรนะครับความหมายของเขาก็คือบอกกรอบสวิงนะครับนะ swing high swing low นะครับนะช่วยอะไรบ้าง ช่วยสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังมองหาสวิงไม่เจอนะครับนะตรงนี้จะทำให้เราวิเคราะห์ได้ ดีขึ้นมากนะครับใครยังไม่มีไปเพิ่มซะ <laughs> นะครับจะได้รู้ว่ากรอบสวิงมีตรงไหนบ้างเสร็จแล้วนะครับดูยังไงบ้างกรอบสวิงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาเปล่าจะมองหายากนะแต่ถ้าเรามี Zigzag เพื่อนๆมองหาเลยเห็นไหมเขาจะบอกว่า swing low ตรงไหนนะครับ low ตรงไหนบ้าง high ตรงไหนบ้างเนี่ยเห็นไหมแบบนี้เลยเห็นไหม เพื่อนๆต้องทำนะฮะถัดไปก็คือใช้เส้น trend line นะกดเพิ่มวัตถุนะครับเลือกเส้น trend line นะ จิ้มแล้วก็ลากนะครับกรอบ swing low มาเชื่อมกันแบบนี้เห็นไหม นะครับให้สวิงเชื่อมกันอย่างน้อย3จุดนะ เท่านี้เราก็จะได้กรอบสวิงแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราควรบีตรงไหนครับ ควรบีแนวเส้นเทรนถูกต้องไหม นะครับแบบนี้ เห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราได้กรอบสวิงแล้วแล้วด้านบนเนี่ยกรอบสวิงตรงไหนครับเพื่อนๆมองหาเลยครับเห็นไหมนี่จุดที่ Zigzag เขาบอกว่าโอเคสวิงราคาอยู่ตรงนี้นะมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย ใช้เส้น trend line หรือตีเทรนได้ ง่ายมากขึ้นนะทีนี้เราเห็นกรอบสวิงเนี่ยนะครับเราตีเส้นเทรนยังไง ตรงนี้นะครับเส้นเทรนเชื่อมได้ไหม เชื่อมได้ไหมเชื่อมมาอาจจะมาประมาณนี้เห็นไหมครับมันไม่ครบ3จุดใช่ไหม ตรงนี้ นะครับเห็นไหมมันไม่ครบ3จุดเรามองสวิงอย่างนี้ยังไงนะครับก็มองดูอย่างนี้เห็นไหม มันเป็นแนวต้านนะครับนะสวิงเท่ากันเรียกว่าเป็นแนวต้านนะครับเห็นไหม นี่นะครับแบบนี้ นะแนวต้านหรือว่า supply นะครับนะนี่ จุดนี้เป็น supply นะครับ นะจุดนี้เป็น supply นะ นี่นะครับ นะส่วนตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ เห็นไหมสวิงเท่ากันเรียกว่าเป็นแนวต้านนะครับทุกคนนะไม่ใช่ นะครับการลากเส้นเทรดนะถ้าสวิงเท่ากันนะ high สวิงเท่ากันเนี่ยเรียกว่าเป็นเส้นเทรนนะครับเห็นไหม นะครับนี่2จุดสวิงเท่ากันเลยนะครับ เรียกว่าเป็นแนว ต้านนะครับนะ ถ้าสวิงเท่ากันเป็นแนวต้าน ส่วนถ้าสวิงต่ำลงหรือสูงขึ้นนั้นเรียกว่าเป็นแนวเส้นเทรนนะครับนะอย่างเช่นตรงนี้ นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เห็นไหม เราเห็นสวิงง่ายขึ้นไหมครับโอ้โหช่วยให้การวิเคราะห์กราฟเนี่ย smooth ขึ้นเยอะเลยนะ นี่ลากเส้นแนวเส้นเทรนเลยแบบนี้เลยเห็นไหมครับตรงนี้ก็ลากได้เห็นไหมครับมองเห็นสวิงแล้วถูกต้องไหมเราก็ลากเส้นเทรนเลยแบบนี้เลยเห็นไหมช่วยให้การลากเส้นเทรนหรือว่าลากกรอบ channel เนี่ยนะครับใช้เส้น trend line นะครับ smooth ขึ้นนะทำให้เราเห็นกรอบสวิงโอเค swing low swing high อยู่ตรงนี้ก็ลากเส้นเทรนเลย ครับเพื่อดูกรอบที่เขาสวิงตอนนี้นะถ้าเบรกกรอบสวิงได้ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เบรกกรอบสวิงเท่ากับว่า ลงต่อก็ S ตามเห็นไหมครับเพราะว่าเราเห็นกรอบสวิงแล้วเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยยังจับกรอบสวิงไม่ได้ก็อาจจะทำให้การวิเคราะห์กราฟหรือว่าการเทรดเนี่ยยากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยเพื่อนๆได้นะครับนะอย่างเช่นตรงนี้เห็นอะไรอีกครับ นี่ swing low อยู่ตรงนี้เราก็ลากเส้นเทรนเลยแบบนี้หาจังหวะ B ตามกรอบสวิงหรือว่าถ้าเบรกกรอบสวิงขึ้นได้ก็ follow B ตามนะครับนะเห็นไหมครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ เห็นไหมช่วยการเทรดเนี่ยวิเคราะห์กราฟ ดีขึ้นไหมครับ ยก low นะครับมองเห็นกรอบสวิงตั้งแต่แรกเลยครับนี่อย่างเงี้ย ครับเพื่อนๆก็วางแผนเทรดได้ดีขึ้นนะครับอ่ะโอเคนะครับลองไปฝึกใช้ดูนะครับกรอบสวิงมีประโยชน์มากสำหรับเทรดเดอร์ที่เทรดกราฟเทคนิคนะครับว่าจะเป็นกราฟเปล่าหรือว่าใช้อินดี้ผสมด้วยเนี่ยนะครับนะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะกำหนดกรอบสวิงแล้วหา breakout ได้เช่นเห็นกรอบสวิงแบบนี้ถ้าเบรกกรอบขึ้นได้ B อย่างเดียวเห็นไหมครับ คิดไว้ก่อนได้เลยแบบนี้เลยนะครับนะเห็นไหมครับสวิงยก low สูงขึ้นอย่างเงี้ยก็มองได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับ รู้การเทรดยังมีอีกเยอะนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมโค้ชเจคุณเจนกันด้วยนะครับ